ไว้
นี่ เย้อย่างสุดนะครับนี่ก็กล่อง API
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Channel BenzHead Racing นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตอะไรกันเช่นเคยนะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยครั้งที่แล้วเราทิ้งทวนท้ายคลิปไว้ว่าเราจะไปเปลี่ยนแคมกันใช่ไหมครับทีนี้ผมก็เลยแบบ ไปที่ร้านมาแล้วแล้วก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยไปโดนป้ายยามาว่าดูว่าเราจะอัปเดตอะไรอะไรกันบ้างนะครับผมก็คือเหมือนช่างเขาแบบเฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันเลยครับว่าเปลี่ยนอะไรกันบ้างก็คือหนึ่งเลยก็คือนี่ครับ มาใกล้มาใกล้ก็คือแคมนะครับ อ่าแคม แคมก็อยู่นี้ในฝานี้ก็คือเป็นแคมของช่างเฮงนะครับผม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรูปขึ้นให้ตรงนี้ นี่แคมช่างเฮงนะครับผมแล้วก็ อันที่สองก็คือในส่วนของเครื่อง ก็จะเป็นนี่ชุดไฟ ชุดไฟครับผมเปลี่ยนชุดไฟเพิ่ม พวกชุดไฟอะไรเงี้ยทั้งคันเลยครับเดี๋ยวเปิดบอยให้ดู เป็นชุดไฟ เนี่ยพวกชุดไฟ เฮ้ย ชุดไฟเนี่ยพวกชุดไฟอะไรเงี้ยครับเนี่ยไล่ไล่ทั้งระบบเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไอไอวีไอป่ะเฮ้ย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 อันนี้ก็เพิ่มไปนิดนึงครับผมแต่ว่า ไอเรื่องกล่องเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอัปเดตในคลิปหน้าทีว่าตอนนี้ผมใช้กล่อง API แล้วนะครับแล้วก็เป็นแคมของเฮงสุพรรณนะครับผมด้วยโดยที่เราตั้งค่า ไอ พี ไอ เสียอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม น้ำลอย ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับผม แล้วก็มีอันนี้มาข้างหลังนี่ นี่ตัวตัว ตัวนี้ครับผมที่อัปเดตไปก็คือตัว รองสเตอร์ครับผม ก็คือมันจะทำให้สเตอร์เนี่ยมันตรงผม เนี่ย ก็คือปกติตอนแรกมันจะมาแบบ ความเอียงเนี่ยคือ มันอยู่นี้เลย แล้วโซ่โซ่มันจะเอียงไหมครับอย่างเงี้ยมันจะตรงละ เออตรงขึ้น กว่าตอนที่เราใส่เครื่องใหม่ๆนะครับผมอันนี้ตอนแรกผมยังไม่ได้แก้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือยังเป็นสภาพเดิมโอ้โหแล้วนี่รถ ไม่ได้ล้างครับผม นี่ก็รอยท่อรอยท่อไปขูดกับไอ ตัว นี่ ขูดจนพังหมด แล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ คือเห็นสภาพนี้ก็เป็นรถใช้งานนะครับผมสิ่งที่อัปเดตต่อไปก็คือตรงส่วนของฝั่งนี้ เออเป็นส่วนของอันนี้คลัตช์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่ได้เปลี่ยนผู้เล่นก็คือจะเปลี่ยนในส่วนของ ปั๊มน้ำมันเครื่องปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับผม ปั๊มน้ำมันเครื่องก็โดนไปอุ้ยหลายร้อยอยู่ แล้วก็ชุดไฟนี่ก็โดนไปเป็นพันกว่าบาทพันกว่าบาทเลยชุดไฟทั้งคันเลยครับผมเนี่ยชุดไฟใหม่เลยเนี่ยทั้งหมดทั้งหมดเลยไฟชุดไฟ ก็คือถ้าเป็นเรื่องชุดไฟนี่ผมแนะนำเลยว่า พอเปลี่ยนปุ๊บแบบเห็นผลทันทีเลย เห็นผลว่าแบบ เออเรื่องแบบเรื่องการสตาร์ทเรื่องการสตาร์ทอะไรเงี้ย เมื่อเกิดเป็นไฟเส้นเก่ามันจะเป็นเส้นเล็กๆครับ ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดผมมีรูปผมจะเอาขึ้นให้นะครับ เส้นเก่าเนี่ยไฟมันจะเส้นเล็กมาก เล็กแบบเล็กแบบคือเวลาสตาร์ทเนี่ยตรงนี้ครับดูถ้าดูจากเนี้ย เนี่ยอันนี้คือสายไดสตาร์ทที่ทำขึ้นมาคืออันอันถ้าเกิดผมมีรูปหารูปมันเก่าได้ผมจะหาให้นะครับ คืออันเนี้ยมันจะเล็กมากแล้วเวลาสตาร์ทมันจะแบบ มันจะแบบอีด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 จะไม่ค่อยติดอะครับ อันเนี้ยคือเวลาสตาร์ทเนี่ยคือติด ติดแบบ ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะ แต่รู้สึกว่าไฟมันมาแรงขึ้นแล้วการสตาร์ทเนี่ยมันมันแบบมันมันเสถียรมากขึ้น แล้วการจ่ายไฟที่เสถียรเนี่ยมันทำให้ไฟมัน เขาเรียกอะไรอะระบบทุกอย่างมันสมบูรณ์นะครับผมเอออันเนี้ย ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องสตาร์ทแล้วแบบสตาร์ทไม่ค่อยติดตอน ตอนเช้าอะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ย สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ดู ถ้าใครเปลี่ยน ชุดไฟเนี้ยผมว่าช่วยได้เยอะช่วยเรื่องสตาร์ทอะไรเงี้ยครับผมแต่คือตอนนั้นผมเปลี่ยนแคมมาก่อนนะแล้วชุดไฟผมยังไม่ได้เปลี่ยนทีเนี้ยช่างเขาป้ายยาเอ้ยชุดไฟมันเส้นเล็กนะเปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่ไหมอะไรเงี้ยอุ้ยของแท้ดีกว่าอะไรเงี้ยเออแล้วก็มีอย่างหนึ่งเรื่องนี่ เรื่องขึ้นมา อันนี้พอเปลี่ยนชุดไฟเสร็จผมก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่ทำให้ไฟเกียร์มัน ขึ้นได้ไหมมาดูดิ นี่ผมก็เลยไปแก้นี่ครับ อุ้ย นี่ครับไฟไฟเกียร์ อ่าเกียร์หนึ่งก็คืองัดขึ้นในของผมเนี่ย งัดขึ้น เกียร์ไฟเกียร์หนึ่ง อ่าสองสามสามก็จะไม่ขึ้นนะครับผม ก็จะเป็นเกียร์สี่ เกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกก็จะเป็นเลขสามนะครับผม อ่า อย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ผมก็ต่อตรงเหมือนเดิม พัดลมหม้อน้ำต่อตรงเหมือนเดิม จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมว่า พัดลมหม้อน้ำมันเหมือนแบบจริงๆเราหม้อน้ำใหม่มันไม่ได้อุดตันอะไรแล้วก็ไม่ได้ร้อน พัดลมมันจะใช้ก็ต่อเมื่อตอนรถติดเท่านั้นแหละเพราะว่ามอไซค์มันก็ไม่ค่อยติดอยู่แล้วครับ เออ นี่มีไฟเกียร์อัปเดตตอนนี้ก็คือมีอะไรบ้างนะสรุปก็คือ มีแคม แคมหนึ่ง แล้วก็แผ่นรองสเตอร์อีกสอง เอ่อปั๊มน้ำมันเครื่องสามชุดไฟสี่ เอ่อแล้วก็ไฟเกียร์ ไฟเกียร์จะเป็นตัวนี้ครับผมมันจะมีสายตรงนี้ นี่นี่สายสายบอกไฟเกียร์ มันอยู่แถวนี้แหละมันจะเป็นคือถ้าเราใช้ของ Sonic เนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้โชว์เหมือนเดิมครับผมแต่ว่าเกียร์หกมันจะไปอยู่เลขสามมันจะมีแถบแม่เหล็กอยู่เดี๋ยวผม เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเอารูปให้ดูแล้วกันมันจะเป็นลักษณะไงเดี๋ยวอาจจะมีรูปขึ้นให้นะครับผมมันจะเป็นลักษณะไงก็คือใช้ไฟไฟเกียร์ของ Sonic เดิมได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใช้ไฟเกียร์ของ cbr เนี่ยไฟไม่ขึ้นนะครับผมก็คือต่อเนี่ยมันจะมีสายต่อนี้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาต่อไงผมก็นั่นแหละผมก็ทำช่างเขาแนะนำนะครับผมก็ทำตามเขา <laughs> ก็คือตามให้ช่างเขาแนะนำจริงๆอ่ะมันสามารถทำให้ไฟเกียร์โชว์ขึ้นได้เว้ย เออทำให้ตรงก็ได้นะแต่ว่าเราต้องอาจจะต้องทำแถบแถบแม่เหล็กเองอันนี้เห็นมีคนทำอยู่ใน YouTube ก็ลองไปหาดูเอานะครับโอเคสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอน อี พี นี้ก็คือ ตอนเราเปลี่ยนแคมมาเนี่ย สิ่งที่รู้สึกได้เลยคือว่า เสียงแน่นขึ้นมากแล้วผมเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูผมว่าตอนนี้เดี๋ยวไปหาที่เงียบๆก่อนนะครับผมสตาร์ท ไม่รู้ตรงนี้สตาร์ทได้เปล่าคือสตาร์ทได้อาจจะเบิ้ลไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวลองสตาร์ทก่อนแล้วกัน ฟังเสียงฟังเสียงท่อ นี่คือเสียงอันนี้คือเสียงแคมนะครับผมแคมช่างเฮง ไม่ดังเลยนะเงียบเงียบกิ๊บ ฟังเสียงท่อท่อ ดังไหม นี่คือท่อเดิมคือ พอละ เดี๋ยวหนวกหูชาวบ้านกันแล้วผมอันนี้คือ คือท่อเดิมเลยอันนี้คือท่อแบบไม่ได้เปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแค่แคมอย่างรู้สึกว่าแบบกำลังมันมาเยอะขึ้นแบบตุ๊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 บแล้วการขับขี่นี่รู้สึกว่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยดึงดึงมากครับผมหาที่เงียบๆสตาร์ทระเบิดให้ฟังสักสองสามปื้ดแล้วกันไป let's go นี่ถ่ายตอนแบบเบิ้ลๆหน่อย ดังปะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมก็คือมาอัปเดตอะไรนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมในส่วนของแคมจริงๆมีกล่องไฟด้วยเออลืมอีกอย่างหนึ่งคือกล่องไฟด้วยแคมกล่องไฟแล้วก็ ที่อ่าสเตอร์ไอที่รองสเตอร์แล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องแล้วก็ชุดไฟครับผมประมาณนี้โอ้โหเบ็ดเสร็จรายการพวกนี้นี่คือประมาณห้าหกพันเลยนะครับผมคือกูทำทำไมวะเนี่ยกูทำเวฟนี่กูแรงมาแล้วอ่ะจริงทำลูกห้าสามห้าสี่แรงแต่ว่าใจมันรักไงครับน้องๆไป เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ